Phitsanulok สาวเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟชื่อดัง ต่อยอดเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ หลงก๋วยเตี๋ยวเรือ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ย่านถนนเอกาทศรถ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเปิดใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้าน ชื่อว่า หลงก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนและนักชิมเป็นจำนวนมาก บรรยากาศภายในร้านสะอาด กว้างขวาง โปร่งโล่ง สบายตา มีการจัดโต๊ะเก้าอี้รองรับลูกค้าที่แวะเวียนมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง การสั่งอาหารสะดวกรวดเร็ว ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ส่งตรงถึงพนักงานของร้าน สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็ก ราคา ยี่สิบแปด บาท และชามพิเศษราคา ห้าสิบ บาท เลือกเส้นได้ตามความชอบ อาทิ เส้นเล็ก หมี่ขาว วุ้นเส้น หมี่เหลือง หมี่ซั่ว และเส้นผักบุ้งฝอย รสชาติน้ำก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นจัดจ้านเป็นเอกลักษณ์ หากลูกค้าไม่ต้องการรสเผ็ด สามารถแจ้งพนักงานได้ นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารอื่นๆให้เลือก เช่น ข้าวผัดกระเพรา ข้าวคลุกกะปิ ลูกชิ้นปิ้ง ปอเปี๊ยะทอด กุยช่ายทอด กากหมูเจียว รวมถึงขนมไทยอย่างขนมถ้วย รสหวานมันเค็ม พร้อมเครื่องดื่มสมุนไพรเย็นๆ ช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดี ด้านคุณอรุณรัตน์รัตนพันธ์เจ้าของร้านเผยว่า ร้านหลงก๋วยเตี๋ยวเรือ เป็นการต่อยอดจากธุรกิจเดิม คือร้านกาแฟหลงคาเฟ่ ซึ่งได้รีโนเวทศาลเจ้าเก่าให้เป็นร้านกาแฟสไตล์จีนร่วมสมัย และได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าทั้งในและนอกจังหวัด จนกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดพิษณุโลก การเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในครั้งนี้ คาดว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีเช่นเดียวกัน เนื่องจากตั้งใจดูแลและใส่ใจในทุกรายละเอียด
เมนูหลักๆก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็จะมีหมูเนื้อค่ะแล้วก็มีข้าวเสริมค่ะก็จะมีลูกชิ้นปิ้งขนมถ้วยมีข้าวคลุกกะปิแล้วก็ข้าวกะเพราหมูกะเพราเนื้อค่ะจุดแข็งก๋วยเตี๋ยวเรือของร้านหลงก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าเราใช้เวลาในการเคี่ยวน้ำซุปประมาณสองชั่วโมงนะคะแล้วก็เราจะใส่สมุนไพรในน้ำซุปเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าชนิด ค่ะถึงจะพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้ารับประทานแล้วก็เป็นการปรุงรสในตัวเราจะมีซอสน้ำซอสปรุงเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือโดยเฉพาะนะคะก็จะแซ่บโดยที่ไม่ต้องปรุงเลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ชามละยี่สิบแปดบาทสำหรับธรรมดาทั้งหมูแล้วก็เนื้อนะคะ ร้านอยู่ตรงแยกประตูมอนค่ะผ่านจากท็อปแลนด์พลาซ่ามานะคะแล้วก็เจอแยกไฟแดงนะคะเลยแยกไฟแดงมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรอยู่ขวามือค่ะตรงข้ามร้านข้าวมันไก่พันกี่สองค่ะ ร้านเราจะเปิดพรุ่งนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะวันที่สามสิบมกรานะคะเปิดตั้งแต่สิบโมงนะคะถึงสิบห้าถึงบ่ายสามโมงนะคะแล้วก็หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
อย่างไรก็ตาม ในช่วงเริ่มต้นอาจมีความล่าช้าบ้าง ทางร้านจะพยายามปรับระบบให้ดีที่สุด เพื่อสร้างความพึงพอใจและความประทับใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการ สำหรับร้านหลงก๋วยเตี๋ยวเรือ เปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบห้า นาฬิกา ผู้สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook หลงก๋วยเตี๋ยวเรือ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่